UV98 Plus นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อสัญญาณดาวเทียมระบุตำแหน่งได้นะครับ คุณก็จะสามารถดูตำแหน่งดาวเทียมเชื่อมต่อผ่าน USB นะครับ แล้วเราก็จะสามารถระบุตำแหน่งดาวเทียมประเทศต่างๆ ได้ว่าเป็นอเมริกาญี่ปุ่นนะครับ ความแรงของสัญญาณนะครับ ความแรงของสัญญาณแล้วก็พิกัดตำแหน่งนะครับ พิกัดตำแหน่ง 3D นะครับ ความเร็วนะครับ ความเร็วของมันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดนี่สามารถดูพิกัดตรงนี้ได้อีกครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ UV98 Plus นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อสัญญาณดาวเทียมระบุตำแหน่งได้นะครับ คุณก็จะสามารถดูตำแหน่งดาวเทียมเชื่อมต่อผ่าน USB นะครับ แล้วเราก็จะสามารถระบุตำแหน่งดาวเทียมประเทศต่างๆ ได้ว่าเป็นอเมริกาญี่ปุ่นนะครับ ความแรงของสัญญาณนะครับ ความแรงของสัญญาณแล้วก็พิกัดตำแหน่งนะครับ พิกัดตำแหน่ง 3D นะครับ ความเร็วนะครับ ความเร็วของมันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปิดนี่สามารถดูพิกัดตรงนี้ได้อีกครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ